ก็มี destroy destroy อย่างนั้นก็ได้ หรือจะ destroy all ก็ได้ อันนี้นี่ไม่ใช่ผีจริงนะครับ Zombie Lab หนึ่งเมื่อวานทำกันไปแล้ว ก็จะไม่ทำ เราจะรีบไปเพราะว่าจริงๆ มี lab สามที่อาจารย์อยากจะทำตอนบ่ายนี้ คือจะทำอีกส่วนหนึ่งของ Rails แล้วก็จะทำกันเหมือนเมื่อวานอ่ะ คิดว่าน่าจะสนุก แต่ที่ที่มา go over lab หนึ่งอีกทีเพื่อที่อยากจะให้ได้ภาพรวมได้ได้ครบทุกอย่างที่ที่เมื่อวานอาจารย์จะไม่ได้พูด และอย่างหนึ่งเป็นการรีวิวด้วย โอเค คราวนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องโมเดลอีก ก็ข้อแรกเลยก็คือจำได้ใช่ไหมครับ เวลาเราสร้างโมเดลเนี่ย เวลาเรา generate scaffold สิ่งหนึ่งที่มันทำสมมติถ้าเรา generate scaffold ที่ชื่อ tweet มันก็จะสร้างไฟล์ตรงนั้นอะ app slash models tweet rb ให้เราใช่ไหม แล้วมันก็จะเซตขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วมันก็จะมี แล้ว scaffold ก็จะ generate table ขึ้นมาให้เราด้วย ถูกปะ data นี่เราต้อง fill เอง ถูกปะและนี่ตรงนี้ที่พยายามจะอธิบายให้ฟังก็คือเหมือนที่บอกอะที่อาจารย์พูดใช่ไหมบอกว่าให้คิดว่าเวลาเห็นใน Rails Console อย่างใส่คำว่า tweet t ตัวใหญ่เนี่ย ก็คือเรากำลัง access ตัว database เพราะให้คิดไว้ให้เห็นภาพเลยว่าโอเค กด tweet ปุ๊บโอเค เรารู้ว่า tweet มีอะไรบ้าง มี status มี zombie ใช่ไหมมีนั่นคือพวก attribute ก็คือแค่อยากจะให้จำไว้ตรงนั้น อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็อันนี้ก็คือเขาพยายามจะโชว์ให้เห็นว่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับ Ruby เนาะ ใน Ruby Convention คือถ้าสมมติเป็นคำที่ตัวแรกเป็นตัวใหญ่ นั่นหมายความว่าเป็น class แล้วก็พอ tweet dot find return มาก็คือ instance ก็คือเป็น variable ว่างั้นเถอะ ก็คือตัว t ตัวเนี้ยตอนนี้คือตัวที่สามใช่ไหมครับ ถ้าเราทำอย่างนี้คืออย่างที่บอกนะครับว่าสามารถทั้งหมดที่พิมพ์เนี่ยเพราะเรา set up database เรียบร้อยแล้ว สามารถทำได้เลยใน Rails console เห็นได้ด้วยตัวเองว่าใส่ command พวกนี้เข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น T คืออะไรทำเองได้เลย คราวนี้ก็รู้กันอยู่กฎของเกมก็คือว่า validation ใช่ไหมครับ เราอยากจะสร้าง validate เราสามารถจะทวีตอย่างถ้าสมมติเราทำโปรแกรม Twitter อย่างเงี้ย เราก็คงไม่อยากให้คนสามารถที่จะสร้างทวีตที่แบบไม่มีเจ้าของ ไม่มีคอนเทนต์เอ้ยไม่มี status ขึ้นมาได้ ใช่ไหมครับ เวลาเราใครใครใช้ Twitter บ้างครับ ยกมือ อ่ามีมีบ้างนิดนึง จะไม่เคยเห็นทวีตไหนที่แบบว่าไม่มีเจ้าของ แล้วก็ไม่มีอะไรพูดเลย คือใช่ไหมฮะ มันไม่มี เพราะว่าเขาใส่ validation เข้าไป เขา dictate ให้คุณจะต้องเอ่อทวีตต้องมีเจ้าของก็คือคุณต้อง sign in ก่อน นั่นน่ะคือจะโชว์ให้เห็นว่าโอเค ผมเป็นเจ้าของผมมันจะทวีตไม่ใช่อยู่ดีเข้าไป twitter dot com สามารถโพสต์ได้ไม่มี นั่นคือข้อหนึ่งต้องมีเจ้าของสองต้องอะไร เขาให้ได้ใส่ต้องมีคอนเทนต์คืออย่างน้อยต้องมีหนึ่ง character แล้วก็ข้อสามคือมากที่สุดคือต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ character ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานเราถึงมีการโชว์ให้เห็นว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติเราอยากจะ make sure ว่า status เนี่ยจะต้องมีจะทำไง เราก็ใส่ตัว validate presence of ไป ใช่ไหมครับ หรือมันก็มี valid เอ่อใช้อันนั้นเป็น syntax เก่า เป็นฟังก์ชันเก่า เดี๋ยวนี้เขามีสร้างฟังก์ชันใหม่ที่เราใช้กันเมื่อวานเหมือนกัน ที่ชื่อ validate เฉยๆ ก็คือเป็น verb validate เฉยๆ แล้วก็ใส่ไปเลยว่าใส่ key ไปว่าจะให้ validate อะไร <coughs> อันนี้นี่ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้ใส่เข้าไปลองใส่เข้าไป เพราะอันนี้นี่มีส่วนมีอะไรอันใหม่ที่อาจารย์อยากจะให้ลอง เพราะว่าพอใส่นั้นเข้าไปใน model file นะครับ พอใส่ปุ๊บ แล้วลองพิมพ์อันนี้เข้าไปเนี่ยจะเห็นเลย เห็นนี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาเซฟเนี่ย อันนี้นี่สำคัญนะครับ อันนี้นี่ใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ cover เมื่อวาน สมมุติว่าถ้าโมเดลนะครับในในที่นี้คือ tweet ถ้าโมเดลมี validation อยู่ แล้วเราเซฟไปปุ๊บ แล้วสิ่งที่มัน return ที่ console คือ false สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสามารถที่จะใส่ t dot errors เพื่อที่จะ find out ได้ว่า ไอเนี้ยเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เหตุผลคืออะไร <coughs> เราก็สามารถที่จะ find out อันนี้นี่ อันนี้ไม่มีอะไร special แล้ว ก็คือ t dot errors เนี่ย return อะไร return hash จำได้ไหมว่าเมื่อเช้าเราคุยกัน hash วิธีจะ access by key ก็คือ bracket status อย่างนี้ มันก็จะ return value ให้ อันนี้นี่ส่วนล่างนี้ไม่ใช่ Rails ส่วนส่วนล่างนี้คือ Ruby เฉยๆ errors เนี่ยมัน hold hash เราคุยเรื่อง hash กัน นี้พอเข้าใจนะฮะ แต่ว่าส่วนบนนี้ Rails ส่วนบน Rails ตรงไหน เราสร้างทวีตใหม่ขึ้นมาที่ไม่มี status พอจะเซฟมันปุ๊บ มันก็ false อันนี้นี่ให้ลองทำกันดูก็ก็จะได้คำถามว่า เอ๊ะ แล้วไอ้นี่มันได้มันได้ประโยชน์ตรงไหนทำไมมี error ตรงนี้ตรงไหนดียังไง ถ้าจำได้เมื่อวานตอนที่เราทำ lab ตัวสุดท้าย ข้อ สิบเก้า อ่ะจำได้ไหมข้อ สิบเก้า ที่อาจารย์ให้ทำข้อสุดท้าย ที่ใส่ validation หนึ่งร้อยสี่สิบ เข้าไปอ่ะ ตอนที่เรากด submit ไปอ่ะมันขึ้นเป็นสีแดงใช่ปะแล้วมันบอก reason ถูกปะไอเนี่ยคือเขาเอาใส่เข้าไปเขาเขาใส่เข้าไปในตัว เอช ที เอ็ม แอล page ก็คือพอเรามี validation เนี่ยไอพวก message พวกนี้เราจะไปโชว์ให้ user ได้นะครับ นั่นคือภาพรวม <coughs> เมื่อวานเราคุยกันแค่ validate presence of เราก็รู้สึก uniqueness เนาะจำได้ แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่อีกเยอะมาก ก็อันนี้ก็ไปลองดูด้วยกันเองว่าใช้ยังไงคือบนออนไลน์เนี่ยมี example เยอะ แต่ว่าก็คือง่ายๆก็เนี่ยนะมันทุกอย่างมันก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะอย่างยกตัวอย่างอย่าง format email with regular expression ก็คือให้เช็ค format ว่าไอตัว attribute เนี้ยมันได้มา format ตามที่เราต้องการที่มัน match กับ regular expression บ้างใครเคยใช้ regular expression บ้างบ้างครับ ก็มันเป็นแค่แบบว่าไม่เป็นไรอ่ะ ก็คือมันเป็นวิธีการเราสามารถที่จะโค้ดใส่เข้าไปได้บอกว่าอีเมลเนี่ยมันต้อง format เป็นไง อีเมล format เป็นไงครับ ก็มี some text แล้วต้องมี at sign แล้วมี something dot net dot com อะไรก็ว่าไปใช่ นั่นก็คือ format เราสามารถที่จะเขียนโค้ด regular expression ให้มัน match อันนั้นได้ อันนี้ไม่เร็วเกินไปนะ ก็ค่อนข้างรีวิว อันนี้นี่ก็เขาก็แค่โชว์ให้เห็นว่าโอเค เอามาใช้ยังไง พวก validate อะไรพวกนี้เนี่ยใส่เข้าไปในไหนครับจำได้ไหมเมื่อวานเราใส่ validate ตรงไหน ใส่ในตัวโมเดลใช่ไหม อย่างสมมุติถ้าเรามี tweet class tweet หนึ่งในเส้นหนึ่งใน in one of the lines อะเราก็จะใส่ validate status presence อะไร หรือว่าจะเป็น length หรืออะไร ก็คือใส่เข้าไปในนั้น ต่อไปเราจะคุยถึงเรื่อง relationship ก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาแค่โชว์ table แบบว่าโอเคซอมบี้มีชื่อใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเรารู้อยู่ เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น จริงๆมันลิงก์กันอย่างนี้ถูกไหมฮะวิธีที่จะลิงก์กันทำไงก็คือ foreign key ที่เราทำกัน ก็อันนี้ก็คือรู้กันอยู่แล้ว ก็คือเราใช้ zombie ไอ ดี ใช่ไหมครับ มัน unique แล้วตัว name จริงๆเนี่ยอยู่อีก table หนึ่งใช่ไหมฮะ อันนี้นี่ก็ไม่มีอะไรเพราะเราทำเสร็จกันไปหมดแล้ว อันนี้ที่เขาโชว์เห็นก็คือว่าโอเค เราจะดูได้ยังไงว่า เอ๊ะ ดูที่ table tweet เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าใครคือ owner อันนี้นี่เกี่ยวกับ database นิดนึงนะ ถ้าใครยังไม่ชินก็ลองฟังตรงนี้ดู ก็คือง่ายๆ เราไปที่ tweet เรารู้ว่า zombie ไอ ดี นี่คือ foreign key เราก็แค่ดูว่า สอง เลข สอง เราก็มาอีก table หนึ่ง table zombie เลข สอง ก็ต้องแสดงว่า tweet ที่ ห้า เนี่ยต้องเป็นของ Bob ใช่ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรก็คงไม่มีคำถามอะไรนะครับ และนี้เราก็ทำแล้วเมื่อวานก็คือ establish association ระหว่างสองโมเดล ในที่นี้ก็คือว่าเราพยายามจะ express ว่า tweet เนี่ยมีเจ้าของเป็นซอคือต้องมีซอมบี้เป็นเจ้าของคนหนึ่ง ส่วนซอมบี้เนี่ยสามารถมีทวีตได้หลาย ๆ อัน เราก็ทำกันไปแล้ว แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครทำในตัว example เสร็จ โมเดลของเราเนี่ยยังไม่มีตัว belongs to กับ has many ก็ใส่เข้าไปก็ดี ก็แค่ใส่เข้าไปใน text file อย่างน้อยก็จะได้มีไว้ เพราะเออเราอาจจะต้องใช้ อันนี้นี่ก็ พอใส่ relationship เข้าไปเสร็จ เราก็จะสามารถทำพวกนี้ได้ อาจารย์ก็จะ skip อัน สองอันแรก เออ อันนี้นี่ก็คือเขาพยายามจะโชว์ให้เห็นว่า โอเค พอเราใส่ belongs to เข้าไปแล้วเนี่ย เราทำอะไรได้บ้าง ซึ่งเราก็ทำกันแล้วบ้างเมื่อวานก็คือ คือสมมุติว่าเราหาซอมบี้มาคนหนึ่งซอมบี้ ไอ ดี สอง นั่นคือลายแรกเลยนะฮะ พอไปลายต่อไปเราก็ให้เราก็สร้าง create Twitter ใหม่ tweet ใหม่ ที่ซอมบี้คือซอมบี้ตัว Z ใช่ไหมครับ พอเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถกดพิมพ์ p zombie ได้ มันก็จะ refer to ไอ้ zombie ไอ ดี สอง แล้วก็ สามารถที่จะ get name ได้ด้วย ใช่ไหมครับคือถ้าพิมพ์เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอ๋อ คือเราสามารถ access relationship ได้อย่างเงี้ย t zombie name แล้ว สมมุติว่าถ้าเราอยากจะ get zombie อีกคนหนึ่งที่ชื่อ ash ก็คือเราก็ find one ใช่ไหมครับ ก็คือ find by ไอ ดี number number one แล้วก็สามารถที่จะ get ได้ด้วยว่า ash คนนี้เนี่ยเขามี tweet อยู่กี่อัน ก็คือกด add ใส่ ash dot tweets แล้วก็ dot count อันนี้ก็รู้กันแล้ว หรือจะถ้าไม่ get count เราก็ทำ ash dot tweets ก็ได้ อันนี้ก็จะ return อะไรครับ array ของ tweet comma comma นี่ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าคือเนี่ย bracket เนี่ย อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง นะครับ ก็มีเท่านั้น ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ยกมือ อันนี้ก็ทำกันไปแล้วเมื่อวานเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็จบสอง คราวนี้เราจะเริ่มคุย concept ใหม่แล้ว เมื่อวานเนี่ยเราทำเรื่องโมเดลเยอะนะฮะ วันนี้เราจะเริ่มคุยเรื่อง view เพราะเมื่อวานเราไม่ค่อยได้ touch upon เรื่อง view เท่าไหร่เลย <coughs> view นี่คือหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวจะเปิดตัวไฟล์ขึ้นมาให้อันหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราเราไปตัวโปรแกรมที่เราเพิ่งทำใหม่เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเรามีพวกนี้เข้าไปตาม directory ตามที่โชว์ให้เห็นเนี่ย app view zombie หรือ tweet ก็ได้ ก็จะเห็นพวก พวกไฟล์ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ดอท อี อาร์ ดี ทั้งหลายอะพวกนั้นอะคือ view นะครับ เดี๋ยวอาจารย์คิดว่าถึงตรงนี้เนี่ยเพราะเป็น topic ใหม่ อยากจะให้ไปทานข้าวกลางวันกันก่อน <laughs> จะได้แบบว่ากลับมาแล้วก็ รู้สึกดีก็กลับมาอีกทีเที่ยงสี่ห้าดีกว่า ก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับ ก็กลับมาแล้วเดี๋ยวจะเริ่มคุยกับเรื่อง view ของ Rails แล้วเราวันนี้เราจะทำแลบ